สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแป้งอัมโฮมคาร์กันอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้แป้งจะพามาชมเจ้า Honda HR-V เครื่อง 1.8 EL คันนี้นะคะ มีสันรูปมาให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เราเปิดตัวอยู่ที่ราคา 699,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะคะ คันนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยเลยค่ะ นี่ตาโลโก้ Honda นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สวยมากเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลอดไฟก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ หลอดไฟมันใหม่อยู่แล้วค่ะ แต่แป้งจะไปทำการขัดหลอดไฟให้ใหม่ยิ่งกว่าเดิมนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เจ้าคันนี้มีสันรูปมาให้ด้วยนะคะ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้งานสวยหรูดูดีนะคะ ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนนี่มาดูเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ยังมีตาโลโก้ Honda อยู่เลยนะคะ แต่ว่ายางแป้งรู้สึกว่ามันจะสึกหรอนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวแป้งจะทำการเปลี่ยนยางปีใหม่ให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ นี่โดยรวมรอบคันนะคะ ถือว่ายังใหม่มากเลยนะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่มีกันสั่นมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนสวยมาก เห็นหน้าข้างเราอยากเห็นหลังกันใช่ไหมคะ เราไปดูข้างหลังกันเลยค่ะ ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง มาดูกันเลย โอ้โห รถคันนี้เป็น SUV 5 ประตูสวยหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ สวยมากเลย รถมือเดียวนะคะ คันนี้สภาพป้ายแดงค่ะใหม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปดูกันเลย นี่สวยมากเลยนะคะ ด้านในคือแบบกว้างขวางมากเลยค่ะคันนี้พับเบาะได้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวแป้งขึ้นไปพับให้ดูค่ะ เหมาะมากเลยนะคะคันนี้สำหรับสายช้อปปิ้งค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ ดูภายในสิคะพับเบาะเข้าไปแล้วคือแบบกว้างมากเลยค่ะคันนี้โอ้โห สวยมากเลยกับรถราคาเพียง 699,000 บาทออกง่ายออกได้ทุกอาชีพอนุมัติไวนะคะต่อไปเดี๋ยวแป้งจะพาไปชมออปชั่นภายในรถกันเลยนะคะ ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างไปดูกันเลยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม paddle shift มาให้ด้วยค่ะคันนี้นี่ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ สามารถสัมผัสได้ค่ะแอร์ระบบออโต้ค่ะ เกียร์ก็เป็นระบบออโต้เหมือนกันนะคะ โดยรวมแล้วคันนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ นี่คอนโซลด้านหน้าก็คือกว้างขวางมากเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ไม่มีรอยขาดรอยแตกเลยนะคะคันนี้โดยรวมแล้วคุ้มมากเลยค่ะ สวยด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้มีสันรูฟให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแป้งจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยจ้า โอ้โห สวยมากเลยนะคะหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ขึ้นไปยืนบนหลังคาได้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะทุกคนคันนี้ เดี๋ยวแป้งจะพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าเครื่องยังใหม่อยู่ไหมไปชมกันเลยค่ะ ในห้องเครื่องคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างแน่นอนค่ะคันนี้น็อตก็ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยโดนขันนะคะคันนี้โดยรวมแล้วสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะคันนี้โอเคค่ะ โดยรวมแล้วคันนี้ถือว่าน่าใช้มากเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม 100% ค่ะถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อแป้งได้ที่เบอร์ 0926487491 นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย umhomecar มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ